ไม่มาไปเนี่ยมาออกรอบอ่ะ
พี่แจ็คทำอะไรพี่
เวลา เราจะคุยกับใครเราก็ต้อง นี่หน่อย
เฮ้ยจอดรถมีเทสดีนี่หว่า
จอดรถแบบมี taste หน่อยใช่ปะ
ครับพี่แจ็ค
ของเท้าที่เราเป็นไรเนี่ยอะ
อะไรนะพี่
อาการไม่ค่อยดีนะเห็นนะช่วงนี้
อาการ
อะ
คือ
หน้าเสียวะเหรอหรือว่าไงหน้าเสียวะเหรอ
ไฟแพ้มาไง หน้าแตกมาพี่ตั้งแต่เปิดเลยครับ
เออ
แต่ชนะนี่ได้ข่าว
ใช่ครับแต่ชนะครับ
เออก็เท่ากับชนะอยู่ดี
เอาโดนเท่าไหร่อ่ะ
เท่ากับว่าชนะถูกต้องครับพี่
โดน แล้วโดนไปเท่าไหร่ ชนะมาโดนเท่าไหร่
โดน โดนไงอ่ะไม่โดน
มันสกอร์อะไรสกอร์อะไรที่ชนะมา
สกอร์ 0-3 0-3
0-3
0-3อู้ตั้มเล่นไปสามเลยเหรอ
แต่ชนะคือชนะนะ
เออแต่ชนะคือชนะครับไม่ครับ
ไม่ตั้มเล่นไปสามตั้มเล่นไปสามสกอร์เลยเหรอ
ตั้มไข่ครับจุกจุกครับตั้มไข่ครับแต่ว่าตั้ม
เอา
ทำไมเป็นงั้นล่ะอ่ะ
ชนะ
ตั้ม
ทำไมเป็นงั้นภาพทำไมเป็นงั้นทำไมภาพเป็นงั้น
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับไม่
เล่นใหม่เหรอ
มีไม่เอาข้ออ้างกันถ้าเอาข้ออ้างจริงๆก็ ไม่เคยไปเล่นแบบไฟตรง แบบอย่างนี้มันก็เคยเล่นแหละแต่ว่าไม่ถ้าแบบบัมรถมีปืนอะคิดว่าดีกว่าอันนี้
ตั้ม ตั้มไข่
ถ้าแบบแล้วปืนใช้ได้ไหม
โอ้โหไม่รู้เลยครับพี่ผมว่า งัดร้านยังไม่เข้าอ่ะ
ไอ้เหี้ย
น่าจะอีกนานนะผมดูทรงแล้ว
อืมตั้มไข่เหรอครับพิเศษเนื้อด้วยเหรอ
แต่ชนะครับแต่ว่าตั้มได้เงินนะ
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ถูกครับ
แต่ตั้มไข่ถูกไหมที่ถูกเข้าใจอ่ะโอเคครับ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมโดนอ่ะทำไมตอบได้ปะอันเนี้ย
หมายถึงเรื่องยังไงพี่แจ็ค
นะทำไมโดน
อืมไม่รู้อ่ะโดนโดน
เฮ้ยความมั่นใจหายนะกูบอกก่อนนะ
โดนจริง ไม่หายครับมันยังเหมือนเดิมไอ้บอสเมื่อวานไฟท์หนามบินแรกนำจริงจะชนะเราด้วยซ้ำไป
ใช่ครับใช่
แต่ว่าโดนเบรกซะก่อน
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมก็บอสคิดแผนมาเรียบร้อยแล้ว รวมถึงไอ้ภูมิด้วย
ถูกถูก
อ่ะแล้วพร้อมแก้ไหม
พร้อมแก้ครับพร้อมแก้แต่ตอนนี้กลัวครับให้เดี๋ยวให้เขาไปทำให้สายสายก่อนดีกว่า
อ้าว อ้าวใส่สะอาดเหรอ
แสนละหนึ่งแสนละหนึ่งหลุยดินป่ะหลุยดินป่ะ
ไปใส่ ใส่สะอาดแล้วหนึ่งนะอันนี้
เอาหลุยมาด้วยเหรอ
เรียกมาดิโทรเรียกไอ้นี่มาดิ
สภาพี่
ตอตตี้อ่ะตอตตี้เรียกโทรเรียกตอนมาดิโทรเรียกตอนมาดินั่งสี่คนพอดี
เอาหลุยมาด้วยเหรอเอาหลุย
พี่ตอนอยู่ พี่ตอนครับ พี่ตอนครับ พี่ตอนพูดใหม่หน่อยพูดใหม่
<laughs>
แม่งเอ้ย
โอ้เสียงไม่ค่อยดีนะ ไม่เหมือน3 วันที่แล้วที่กูเจอเลยจุ เสียงไม่ค่อยดีเลยอ่ะไอ้ตั้มอ่ะ
เหรอ
ไม่เสียงดีพี่เจ็บคอนิดหน่อยครับพี่ชาย
ทำไมอ่ะเพิ่งเล่นกันเหรอ เล่นกันเมื่อวานเหรอ
หืดเหรอมันมีหืดเหรอมันมีหืดเหรอหืดขึ้นคอ
มัน สภาเอ้ยพี่ไปสภากัน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้พี่ตอนอยู่น่าจะอยู่สภา
อืมมาสองกับหนึ่ง
ครับที่อยู่ได้
หลุยสามเหรอ หลุยสามตั้มข้าวเหนียวไก่
จุกครับ จุกครับ <laughs> นี่เขาเล่นเขาจะเล่นมุกนี้เขาเล่น
เอ้ยข้าวเหนียวตั้มข้าวเหนียวไข่
ทำไมถึงข้าวเหนียวไข่ไม่มีหรอก
อ้าวก็ตั้มบอกตั้มไข่
ชนะไข่จุก
ก็รู้ว่าชนะแต่ว่าตั้มบอกว่าไข่ก็ไม่รู้ว่าไข่เพราะอะไร
เออ ก็ไข่ก็ไข่ชนะมาทั้งปีแล้ว
อย่างนี้เป็นอย่างนี้คือไม่ปลื้มนะพี่ไม่ปลื้มนะตั้มถ้าเป็นอย่างนี้พี่ไม่ปลื้มนะเนี่ย
ผมเองก็ไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่หรอกเอาจริงๆแล้วนะ
พี่ไม่ค่อยปลื้มเลยเป็นอย่างเงี้ย เอ้ยซ้อมบ้างดิ
ตอน ตอนแรก
จะทำอะไรจะคำแต่อะไรเนี่ยนะฮะ
คือ ก็คือ
คำไปคำมงคำไม้บ้างไอ้จุกไม้มีดเนาะ
เออซ้อมบ้างดิ
คำไม้คำมีดบ้างคำแต่อะไรนะฮะ
ตอนแรกไม่อยากซ้อมเลยแต่ตอนนี้น่าจะได้ซ้อมแล้วล่ะ เป็นงี้
ในเครื่องเราเลยปรับแพ้ถูกตกลงทำแก๊งหมดไหมกูไม่ทำหรอกไอ้สัตว์
คำหน่อยคำหน่อยเออเจออะไรหยิบมาก่อนน้อง
ไม่ทำมารอนี่เปล่ารอเล่น story รถเปล่า
อืมอยู่แล้วแหละน้อง
ไม่เอาเดี๋ยวแพ้มาหมากว่าเดิมอีกนะทีนี้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูว่ามึงไม่แพ้เชื่อกู
แบบเล่น story แบบ
อันไง
ขี่รถยิงกันได้อะ
พี่แจ็ครู้
น่าถนัดกว่าปะ
ถ้าขี่รถยิงก็ได้เจอไอ้บอสนะซวยนะผมบอกเลยแค่บอสคนเดียว
วิ
ไหนวะสะพานหน่วงไม่มีใครเลย
เขาอยู่อีกเวอร์เปล่าเขาอยู่อีกเวอร์เปล่าผมถามเลย
พี่ตอเขาอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย
สภาหน่วงคืออะไรวะ
พี่ตอเขาพิมพ์ว่าสะพานหน่วง
หน่วงที่ไหนเนี่ย
ไฟตรงมาเล่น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 ยากไหมไม่ยากหรอกเนาะ ไฟตรงใครแบบใครก็เล่นได้ปะ
พี่สภาครับ
แต่ถ้าไฟตรงชนะแล้วจบละ เล่นง่ายขึ้นแต่ว่า
ขอบคุณครับ
นี่ก็เวอร์หนึ่ง
ยากยากตอน ไล่ศพไล่เคสอะไรเนี่ยแหละเวอร์ไหนนะ
หนึ่ง
นาย
เวอร์
นี่เวลาคนเข้าแก๊งกับเขาไม่เคย
เวอร์หนึ่งอะไรวะ
ไม่ทำ
มันรั่วปะวะเวอร์หนึ่งไอ้เหี้ย
อย่างนี้ของคุณ ไอดีไอชื่อหก
ไฟตรงสู้พิติไม่ได้คนอันนี้ก็เห็นด้วย
มันก็ต้องแหละแต่ เมื่อชื่อยังปล่อยอยู่ ทำไปทำไปแล้วไม่เป็นไรแต่ก็บอกเขาหน่อยให้เปลี่ยนชื่อให้เธอด้วย
เวอร์ไหนวะเนี่ย เออไม่เห็นใครเลยวะ ไม่เห็นใครเลยเขาอยู่เวอร์ไหนกันเนี่ย นี่ปะ เออนี่แหละ
เบบี้
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับไม่ได้มาดูนานเลยที่ว่า
จะเล่นเป็นวันเนี้ยหรือเปล่าทีนี้ทาง
อยู่ยาวครับเฮียยังอยู่ครับ
TR คิดว่ายังไงหรือว่าเราประมาณไหนได้บ้างเธอเดบี้ลองฟังเขาหน่อยได้ไหม
ได้
ถ้าเผื่อสภาตัดสินให้เล่น TR อยากเป็นประมาณไหนครับ
เป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมครับ เพราะว่าวันนี้คน
เล่นวันนี้หนูเพราะรู้สึกว่าน้ำเสียง
เพราะว่าคนไม่ว่างเลยครับตอนนี้เพราะว่าตอนนี้คนไม่มีใครอยู่เลยครับ
หนูไม่จำเป็นต้องรออ่ะ ใช่หนูว่าหนูไม่จำเป็นต้องรอ
เอาแก๊งผู้ชายเจอแก๊งผู้หญิงเหรอ
ปุยฟูมานี่พี่ฟู
เหี้ยแก๊ง
เบบี้อยากเล่นวันนี้แต่ TR วันนี้ไม่มีคนใช่ไหม
แก๊ง แรงหนึ่งของสตาร์ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ทางเบบี้พอจะรอได้ไหมครับ หรือว่าพอเป็นทางอื่นมี
แรงหนึ่งตาด้วยแรงหนึ่งสตาร์ด้วย
ไม่ได้นะเพราะว่าวันอื่นหนูก็ไม่ว่างแล้วพี่ตา
จริงครับจุก
สวัสดีครับเฮียตอก
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮียตอก
อ๋อสวัสดีครับ
งั้นถ้า TR ไม่สามารถเล่นได้ ลองคุยเป็นเรื่องลองเราลองจ่ายจบกันดูไหมฮะน้ำเสียง ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะไม่เท่าไหร่ลองคุยดูไหม
โดนแกล้งหญิงกระทืบ
เฮ้ยแก๊งไอ้แก๊งไอ้ตานี่ว่ะ
เขาเล่นไม่ไหวเบบี้อยากได้เท่าไหร่อ่ะกูได้เอา
ใช่ปะวะ เทอร์ลิสเนี่ยแก๊งไอ้ตานี่
ปกติมันเท่าไหร่อ่ะไม่เคย
ไอ้ตาอยู่วะ แก๊งไอ้ตานี่
M ครับ
อุ้ย ใครเรียก 10M
หนูว่าห้าถ้าไม่อยากเล่นแต่ถ้าอยากเล่นก็เล่นวันนี้เลยหนูก็จะเล่นเหมือนกัน
แต่ต้องบอกก่อนนะสภาคงให้เล่นได้ไม่เยอะนะ
แก๊งไอ้ตามันยังอยู่อยู่วะ
มันเสียงจริงๆมันก็ไม่ได้ก้ำกึ่งหรอกน้องก็เสียงแข็งจริงแหละแล้วเหตุมาจากตู้ไฟแล้วก็เป็นน้ำเสียง ที่เขาแข็งอาจจะด้วยความแพ้ไฟหรืออะไรไม่รู้แหละ
ไม่มีแก๊ง ไม่มีแก๊งไหนสู้ SMD ยุคกอติดได้
หรือว่าการล้อหลอก สภาไม่ได้ให้เล่น
โอ้ยกอติดนี่ก็แบบพวกการาตีกอสอะไรเงี้ยเหรอ
ในมุมสภาที่อยู่มันขั้นต่ำอยู่ล้านหนึ่งสูงสุดมัน5 ล้าน แต่กรณีเนี้ยผมมองไว้ไม่เกิน2 ล้านละ ผมเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเบบีสักล้าน2 ล้านแล้วลองให้เขามันเล่นไปไม่สนุกหรือเปล่าหรือแล้วถ้าเราอยากเล่นจริงๆก็เขาน่าจะเล่นเท่าที่มีอ่ะ
ว่าน้ำเสียงเขาว่าน้ำพร้อมอ่ะใช่หนูเล่นได้หมดเลย2 ล้านก็ได้
เธอตอนนี้มาถ้าหาตอนนี้ได้มีกี่คนนะครับ
อะไรนะครับ
ถ้าหาคนได้มีได้ประมาณกี่คนนะครับ
ตอนนี้ก็
ไม่ใช่
ถ้าแบบคนมันไม่
ไม่ใช่ ถ้าตกลง
ถ้าหาคนมาเล่นใช่ไหมครับ
ถ้าตกลงเวลากันไม่ได้สภาจะ อีก3 ชั่วโมง พอจะมาก
ยอมจ่ายก็ได้ครับเพราะว่าคนไม่มีจริงๆครับ
ถ้า2 ล้านนี่จ่ายเลยได้ไหมครับเบบี
ได้ค่ะพี่
อ๋องั้นเป็น2 ล้านไหม TR
ได้ครับแต่ว่ารอ ค่ำๆกว่านี้ได้ไหมครับพอดีว่าคนเก็บเงินไม่อยู่
รอเงินหน่อยได้ไหมฮะ เบบี
อุ้ยเขาตีเขาได้ตังค์กันแล้วอะ
คือบิดไม่ได้ใช่ไหมพี่ต้า
ไม่ได้ครับไม่ได้แล้วก็ระหว่างนี้
ได้จ้า
ระหว่างนี้เขาจะนำคนออกแก๊งไม่ได้ด้วยถูกไบลินในการนำคนออกแก๊งนะ
ค่ะได้เลย
ทีอาร์อยากได้สักกี่ชั่วโมงดีครับหรือคุยเป็นมีกำหนดการดีกว่าอย่าค้ำๆเลย
โดนอาร่าแรงหนึ่งผู้หญิง
ก่อนรีไหม สี่ทุ่มครึ่ง
ได้ครับได้ครับ
โอเคก่อนรี สี่ทุ่มครึ่งครับเดี๋ยวเขาจัดการให้
อุ้ยแต่จุก
ระหว่างนี้สภา
อ้าวหลุยสามเหรอครับ
ออกไม่ได้นะ
อะไรนะครับ
หลุยสามเหรอครับ
เราต้องเป็นใคร
ไอ้สามมาแล้ว
เดี๋ยวขอเบอร์เขาไว้ได้เลยครับ
ขอเบอร์เป็น
ใช่ครับใช่ใช่
มาจ่ายได้ไหมคะน้อง
ยืมก่อนได้นะครับดอก
เขาเป็นคนมาจ่ายได้ไหมคะ
ตบยับเลยเหรอครับ
เป็นหัวแก๊งหรือคุณคุยเขาจะดีกว่า
เขาลืมไปว่าดาราไฟตบ
ก็อยากได้คำขอโทษอะไรแบบ
เขาเรียกกันอย่างเงี้ยคนในเมืองเขาเรียกกัน
ผมยาว
ผมขอเป็นโอตะแล้วกันนะผมขอเป็นโอตะพี่แล้วกันนะพี่เลย
วันนี้ไม่ได้มาเขาก็บอกเรียกกันอย่างเงี้ยว่าดาราไฟตก
ต้องบอกว่าตรง
คุกิมิยะไฟ
ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหตุนี้มันเป็นเหตุที่น้องเขารุนแรงมากหรือว่าเราก็มีใส่ไปบ้างผมว่าจริงๆมันไม่ได้แปลก
แล้วเขาจะทำไงต่อเนี่ยเลย
หรือว่ามันต้องมันทั้งคู่ไหมหรือว่า
ทำอะไรรอตีเนี่ยพี่
แต่ว่าเรื่องเมื่อวานเขาตัดจบแล้วเหรอ
ตัดจบแล้ว
แต่ว่าก็ตีใหม่ได้ใช่ไหม
น้อง
ไอ้ง่ายผมโดนเพื่อนผมมาโดนหลอกขาย CMD ที่ไม่มีอะไรมาเล่น
เอาแต่ว่าที่นี่เขาไม่ให้กดรันทุกอย่าง
ห้ามกดใช่ใช่ห้ามกด CMD มันแบบมันมีดำกับขาวอ่ะพี่ก็น่าจะรู้ถูกปะล่ะ
ไม่แต่สมมติว่าเราใช้ของไม่รู้ไม่เคยใช้ไอ้ไม่เคยเอาพูดจริงๆไม่รู้เลยแบบไม่เคยซื้อเลย
พี่ก็รู้ดิวงการเฟรมมันแบบว่ามันหลอกขาย CMD
รู้ว่ามี CMD แต่ไม่เคยกดไม่เคยใช้แต่ว่าแค่งงว่าถ้าสมมติว่าเรามี CMD อย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะเป็นแบบว่า CMD พวกปรับภาพกับปรับรีจิตใช่ป่ะ
ไม่อันนั้นเป็น ReShade ถ้า regedit อ่ะใช่มันจะเป็นค่าเมาส์ของ regedit ที่พวกต่อยมันชอบใช้กันอ่ะที่
และถ้าเรารายใช้นั้นเขาก็จะแบนอยู่ดีใช่ไหม
ใช่พี่เขาก็จะแบนแล้วก็มารอตรวจสอบว่าจะเป็นค่าดำหรือค่าขาว
อะไรที่แบบเป็นตาการตั้งไอ้แก้ regit ใช่ไหม
มัน regedit มันเอาไว้หลอกขายเอาหลอกเอาเงินเลยพี่พวกที่มันขาย CMD อ่ะ
ว่าค้าด้วยนะคะที่หัวเขียว4116
ไม่รู้อ่ะไม่งงไงบอกว่าถ้าแบบ CMD สายขาวมันยังใช้ได้ไหมแต่เขาก็
ไม่ส่วนมากคือที่มันใช้กันอะ CMD สายขาวคือมันโดนหลอกขายมามันแบบว่ามันคิดว่าแบบจะหัวแข็งขึ้นมันไปซื้อมามันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดมันก็เป็นมโนไปเองอะที่เป็น CMD ที่มันขายกันนะหลังๆมันอะมันจะมี CMD ที่ฝังโปรเข้ามาไอ้พวกฝังโปรนี่ก็จะแบบพวกฝังหัวแข็งฝังมีด
หัวแข็งนี่คือกดเองเหรอหรือว่ามัน
ไม่มันเป็นเห็นเขาบอกว่ามันเป็น CMD แล้วรันมันเป็นเลยแล้วมันก็จะเป็นค่าดำแล้วเข้าไปเช็คก็จะเป็นค่าดำ
ขึ้นไหมครับ
อ๋อเข้าใจละ
ใช่
ก็คือห้ามใช้จบรู้เรื่อง
ห้ามใช้ทั้งขาวทั้งดำเพราะตอนนี้แบน
ใช้เป็นเหลืองแทนได้ไหม CMD เหลือง CMD เทาอย่างเงี้ย
เออว่ะแต่เขา
แต่หลุยก็ใช้หลุย
เอาหลุยสามครับ
ไม่เคยใช้นะ
ผมสี่
หลุยสามตั้มไข่
ไข่อะไรผมสี่นะคุณจุก
ตัวสามเหนียวไก่
เราไม่หยุดฮัลโหลแล้วตัดสินใจได้ยังฮัลโหลไปคุยกับลุงยัง
อะไรครับไม่ใช่คนละเรื่องนะคนละเรื่องนะ ชกเหรอแอบชกเหรอ
โอ้โห
โอ้
เฮ้ย เอาผ่านคนอื่น โอเค
ผมมีบัตรระเบิดเรียก CMD
เสียงใครทำอะไรวะ
ไอ้นี่นั่นโปรแล้วไอ้สัตว์ไม่ใช่ CMD แล้วแล้วเรียกว่าโปรแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าโปรแล้ว
ยังไงจุก
อะไรไปดิ
ตัดสินใจ
เดี๋ยวกูยังไม่ได้กูยังไม่ค่อยช่วงนี้เขาติดร้านกูยังเข้าไปไม่ค่อยเจอเขาเลย
ไอ้
เข้าไป2-3 วันละ
เปล่าพี่
ไปตั้มอะไรนะแอบชกเหรอกูเอากู
ไอ้ตั้มตัดสินใจได้ยัง
เออผมตัดสินใจได้แล้วแต่ว่าจุกก็ยังเลย
กูชกมึงเรื่องนี้นะเอานะเอามึงจะเอากูอ่ะ
หยอกเล่นมึงก็ตั้มก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเห็นตอนนั้น
เรื่องอะไรอะไรมึงเปิดมาปั๊บเปิดก่อนเลยเรื่องเงี้ย
เอาแล้ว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 ไอ้ตั้มเอารถมาตั้มรถมารถมา เอารถสี่มา
อะไรนะพัน หน้าบักใช่คนหน้าไปเมีย
เอารถสี่มาเอารถสี่มา
รถ424
เด้งไหน